โอเค สวัสดีคร
สวัสดีท่านผู้ชัมท่านนะครับผมพบกับผมกอล์ฟท่านสินวัฒน์กันอีกแล้วนะฮะมากับพี่ต้อมอีกแล้วนะครับผมคนเดิมนะฮะวันนี้เรายกครอบครัว
บ ครับ ครับผม ครับผม คนเดิม <laughs> ครอบครัว
Civic Family
เอามาแค่บางส่วนนะครับ จริงๆเรามีเยอะมากกว่านี้อีกนะ
ใช่
นี่แค่บางส่วน
อันนี้แค่บางส่วนนะมีอยู่8คันนะครับผมมันก็จะค้าๆกันไปคือ 1.8 1.5 ที่เป็นเทอร์โบนะแล้วก็มีทั้งแต่งและไม่แต่ง
มีทั้ง E E L
แล้วก็ EL
โอ้มาครบเลย
RS อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเกือบครบขาดแค่ตัวเทอร์โบธรรมดาที่ไม่ใช่
ครบ บอกเลย
RS
กับ
นะครับผมเพราะคันนั้นเพิ่งขายไป
โอเคใช่
เนาะอ่ะวันนี้นะครับผมจะพามาดู
ได้
Civic FC นะครับผมท่านใดที่หา Civic อยู่นะฮะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะผมเพราะว่าแต่ละคันบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นนะฮะแล้วก็มีคันที่แต่งมาแบบคุ้มๆด้วยนะครับผม
ไฮไลท์เลยผมบอกเลยทีเด็ดถ้าใครมองหาอยู่รถออกแบบว่าประหยัดงบเรื่องการแต่งลงไปคันนี้แนะนำว่าต้องดู
ใช่แล้ว ซื้อไปเอาไปซิ่งได้เลยอ่ะ
พ
ไม่อายเพื่อนอ่ะ
ร้อมซิ่ง
เข้ากลุ่มได้เลยนะไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ
<laughs> ได้เลย
เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่าวันนี้มีทั้งหมด8คันนะครับผมก็แบ่งไปด้วย 1.8e 1.8 EL 1.5 Turbo RS นะครับผมเริ่มจากคันนี้เลยนะฮะ 1.5 Turbo RS นะครับผมนั่นก็คือเป็นรุ่นท็อปที่สุดของ FC ในปีโมเดล 2016 จนถึง 2018 นะครับผม
ใช่แล้วก็คันนี้ได้ปีใหม่ด้วย
ใช่
สภาพโคตรใหม่มากๆบอกเลย
คันนี้เนี่ยได้รีวิวแยกไปแล้วนะท่านใดที่อยากจะชมคันนี้ตอนสภาพแรกเข้าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนนะก็ไปลองคลิกดูก็ได้นะครับผม
พาดูเล่นๆไหมคุณก๊อฟ
คันนี้เนี่ยเป็น 1.5 Turbo RS นะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Full LED นะฮะเป็นไฟ LED ทั้งระบบนะฮะกระจังหน้าสีดำเงาซึ่งหลายๆท่านชอบนะฮะชอบซื้อแยกไปใส่ในตัว EL แล้วก็ตัว E ใช่ไหม
สวยมันดูดุมันดูดุแล้วไฟหน้ามันเป็นตาเพชรมันดูสวยเลยแหละ
มันดูดุนะครับผม ถูกต้องนะฮะมันเป็น LED นะครับผมคันนี้ปี 2018 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 107,000 กิโลนะเจ้าของ
ฮะ
ลำดับเดียวนะฮะ
มือเดียว
ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับผม
เราไม่ขาย
เราไม่ขาย
เราขายที่
849,000 บาท
ลดไปเลยครับ 20,000 บาทครับใครดูคลิปนี้นะครับจากหน้าป้ายลดไปเลย
ใช่จากหน้าป้ายนะ
20,000 บาททุกคัน
เดี๋ยวหาว่าเราพูดไปเรื่อยเปื่อยให้ดูนี่หน้าป้ายนะครับ
ดู
ไม่มีการใช้ปากกาเขียนนะของเราจะเป็นใช้หมึกพิมพ์นะฮะเป็นหมึกเลเซอร์
ใช่
print เลเซอร์
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
นะครับผมหน้าป้าย 869,000 นะครับแต่เราขายที่ 849,000 บาทนะฮะ
<laughs> มีเครดิตจัดได้เต็ม
ครับผมก็คือไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะฮะแล้วก็ผ่อนได้นานปี 2018 นี่จะผ่อนได้ 7 ปีนะนานสุด
ใช่ครับผม
นะครับผมก็แล้วแต่เลือกครับว่าจะผ่อนระยะสั้นหรือระยะยาวถ้าระยะสั้นมันก็ได้ดอกเบี้ยในส่วนของ
นะ ถูกลง
ที่มันต่ำ
ถูกลง
ครับผมเรามาดูรอบคันดีกว่านะครับผมคันนี้เนี่ยสภาพ
นะ คันนี้สวยคันนี้สวยนำเหนือ
สวยมากๆนะฮะสภาพสวยเลยนะครับผมด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะก็มีเก็บสีให้บางชิ้นส่วนนะครับคือแทบไม่ได้เก็บสีดีกว่าคือเอาไปขัดสีลบริ้วรอยมากกว่านะครับผม
ใช่ ยาง Pirelli ด้วยโอ้โห
แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นเขาเลยนะฮะเป็นสีดำปัดหน้าเงานะครับผมก็ดูสปอร์ตดู
นะ ใช่
เท่นะครับผมขนาด17นิ้วนะฮะ
ใช่รัดมายาง Pirelli ยางดีบอกเลย
ใช่ในส่วนของสเปคโดยรวมหลายๆท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วเพราะว่า Civic เนี่ยเป็นรถยนต์ที่ บุคคลทั่วไปเนี่ยศึกษาข้อมูลสเปคแน่นกว่าคนขายอีกนะบางที
ขวัญใจมหาชนตัวจริง
ใช่ขวัญใจมหาชนครับผมมี Honda Lane Watch ที่กระจกมองด้านซ้ายนะฮะเป็นกล้องมองด้านข้างนะครับผม
เพิ่ม option นะ มันเพิ่ม option เข้ามาตัวใหม่
ใช่แล้วก็มีกล้องมองหลังนะฮะก็ตามสเปคของเขาคือท็อปสุดนะครับผมก็สามารถที่จะเชื่อมต่อในตัว Apple CarPlay ได้นะผมผ่านสาย HDMI นะก็เป็นฟังก์ชันทันสมัยแล้วนะครับผมนี่คือ 1.5 Turbo RS นะครับผมก็แค่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วสวยแล้ว
ขับ ขับดีขับสนุกขับมัน
ครับ
มีโทโบช่วยในรอบต้น
ประหยัดน้ำมันด้วย
และแถมประหยัดน้ำมัน
ใช่มีเทอร์โบมาช่วยนะฮะโอเคนี่คือคันแรกนะครับผมเรามาดูคันถัดไปนะเดี๋ยวให้พี่ต้อมเขาสาธยายคันนี้เลยนะฮะ
นะ สวยสวย คันแรก อ่ะ มาเลยมาเลยคันนี้ทางผม คันนี้เพิ่งได้รถเข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับสายซิ่งนะครับบอกเลยว่ามองหารถ Civic ที่แบบ save สตังค์เรื่องการแต่งแนะนำเป็นคันนี้เลยครับผมนะคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าตัวแต่งแล้วแล้วที่สำคัญ นี่ครับ ชายล่างสปอยเลอร์ล่างเป็นของน้าแจ่มส่วนใหญ่แล้วคันนี้บอกเลยว่าถ้าใครเล่นรถ Civic อยู่จะรู้เลยว่าน้าแจ่มนี่เขา เทพของ Civic อยู่ละ Honda นี่เขาเทพจริงๆนะ
ใช่ครับผม คือต้องบอกก่อนนะคันนี้นะฮะเดี๋ยวขออภัยน้าแจ่มด้วยนะครับผมคันนี้แจ่มทั้งคัน
อ่ะ โอ้แจ่มทั้งคันใช่
<laughs>
แจ่มทั้งคันได้ของแต่งไปก็คุ้มแล้วคุณก๊อฟเอาพูดตรงๆนะ
ใช่ถูกต้อง ของแต่งนี้ก็แสนกว่าบาทปะประมาณนั้น
ใช่ ต้องมีเป็นแสนเพราะว่าคันนี้ชุดแต่งนะครับเป็นชายต่อเป็นคาร์บอน
ครับผม
Kevlar ชายข้างคาร์บอน Kevlar diffuser หลังเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ เบรกหน้า เบรกหน้าก่อนเป็น AP Racing 4 pot ใหญ่จาน380นะครับนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กของตัว Volk Racing ลาย TE 37ยอดฮิตอยู่แล้วนะครับคันนี้มาใส่ยางตัว Continental มาด้วยนะครับซึ่งยางดียางเกาะถนนแน่นอนนะอย่างที่บอกว่าซื้อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยกับรถคันนี้ถ้าสายแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องลองแพนดูรอบๆคันเดี๋ยวผมตามไปสาธยาย
เดินรอบคันเลยเดินรอบเลย
นะอันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับสีเสืออะไรเลยยังไม่ได้ขัดสีอะไรให้นะครับขัดสีแล้วสีจะเงาขึ้นมากกว่านี้นะครับ
อันนี้สีน้ำเงินนะ
ใช่มันเป็นสีน้ำเงิน
ดูในกล้องอาจจะดูเป็นสีดำนะ
blue side นะ นะด้านหลังโอเคคาลิปเปอร์ด้านหลังก็ยังมีเบรกแต่งมาให้อีกนะครับซึ่งเป็นจาน2ชิ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเบรกตัวนี้จะเป็นเบรกเดิมของ Skyline R32 เนอะแต่เขามาทำเป็นติดสติกเกอร์ Mambo ไปนะครับแล้วก็ตัวมีช่วยเบรกอีกตัวหนึ่งซึ่งเบรกอยู่แน่นอนนะครับ 100% นะสวยนี่ถัดมาด้านหลัง มี ducktail ให้ด้วยคาร์บอน Kevlar นะครับ diffuser เป็นคาร์บอน Kevlar อีกของงานของร้านน้าแจ่มนะครับ ท่อเป็นไทเทเนียม รู้สึกจะมาทำมาทั้งเส้นเลยนะ ตัวนี้บอกเลยว่าได้ไปสายแต่งซิ่งคุ้มมากๆนะ เฉพาะของแต่งก็เป็นแสนแล้วนะครับ ภายนอกประมาณนี้นะ โลโก้แดง Honda นะครับ
สวยนะ นี่คือสภาพแรกเข้าที่สีแทบไม่ต้องเก็บเลย
สวยสวย สี
นะ
และที่สำคัญผมเชื่อว่าเนี่ยสายเราจะไหม้แน่นอน เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะไปจูนกล่องมาบ้างแล้วด้วย
มีกล่องอยู่ในเก๊ะด้านหน้านะครับผม
มีกล่องนะ มีกล่องมีจูนกล่องมาเพิ่มแรงม้านะครับ ก็เอาง่ายๆเลย บนท้องถนนก็ไปแซดได้เลยนะ
ได้
เปิดรบกวนก็เปิดฝาโปรงห้องเครื่องให้ผมนิดนึง
อย่าเปิดให้อย่าเปิดให้
มา คันนี้เป็นรถปี 2016 เดี๋ยวพูด detail ก่อนตัวรถก่อน รถคันนี้ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ แต่เมื่อกี้เราเกริ่นตรงหัวเรื่องไปแล้วนะครับ ว่าราคานี้เราไม่ขายครับ เราลดอีก 20,000 บาทครับ เหลือ 659,000 บาทเท่านั้นนะ
650,000นี่คือขายไม่รวมชุดแต่งใช่ไหม
โอ้โหเนี่ยเฮ้ยรวมเราให้เราไปสภาพนี้เลย
โอ้ยราคาขายเนี่ยคือขายรวมชุดแต่งโดยที่ราคาไม่ได้บวก
นะ ไม่ใช่ เหมือนซื้อรถเดิมแล้วได้ของแต่ง
เหมือนซื้อราคารถเดิมแต่ได้ของแต่งแถมไปใช่ไหม
ใช่ โอ้โหคุ้มอ่ะ
เฮ้ยคุ้มนะ
ชำแหละของขายก็กำไรแล้วเอาพูดตรงๆนะ
เราไปดูห้องเครื่องนะครับผมคันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตร Single Overhead Camshaft นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์เดิม
เครื่องเดิม
ที่อยู่ใน FB นะเครื่องเดิมนะครับผมแต่คันนี้เนี่ยมีการปรับจูน
พอแล้ว มีจูนมา
ในส่วนของในกล่องเพิ่มแรงม้านู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของค้ำโช้คสีแดง
ใช่แล้วก็
นะเป็นสีแดงด้าน
โช้คเป็น strut ปรับเกลียวนะครับปรับหนืดได้นะ32ระดับอะไรก็ว่ากันไปนะ
ครับผม
จะเอาขึ้นกว่านี้อีกหน่อยจะให้มันนุ่มกว่านี้อีกหน่อยสามารถปรับได้นะครับไม่ต้องไปมายมันนะก็ดู detail ดูจากตะเข็บรถเป็นไงบ้างครับรถคุณก๊อฟ
สภาพสวยครับผมก็มีในส่วนของแค่ฝากระโปรงที่เคยถอดทำสีด้านนอกมานะฮะในส่วน
ปกติอะ
ปกติอยู่แล้วนะครับผมคือถ้าคนเขาเล่นรถรักรถอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องอยากได้สีที่มันไม่มีริ้วรอยถูกต้องป่ะ
ปกติ ใช่ใช่
ก็ต้องมีการเก็บสีเก็บงานกันนะฮะแต่ว่าในส่วนของโครงสร้างที่เกี่ยวกับเชสซีเกี่ยวกับโครงสร้างของตัวรถเนี่ยสภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะฮะเดิมเลยนะครับผมคานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมนะฮะ
ขับไปมี เดิม ถ้า
สภาพสวยเลย
ชนเราก็ไม่เอามาขาย
ต้อง
<laughs> นะ
นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มนะคุ้มมากๆคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับผม
คุ้ม ยิ่งกว่าแฟลตปลาทอง
ก็อย่างที่บอกว่าแจ่มทั้งคันนะครับคันนี้นะ
<laughs> แจ่มทั้งคันนะ เอาง่ายๆว่าสมมุติถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไป service ต่อกับน้าแจ่มก็ได้เลยนะไปถามเขาเรื่องรายละเอียด
ต้อง
detail ว่าเอ้ยคันนี้มีปรับจูนอะไรไปบ้างถามน้าแจ่มได้เลยสบาย
ครับผมแล้วก็ออปชั่นของคันนี้เนี่ยเป็น 1.8 EL นะฮะนั่นก็คือจะได้หน้าจอสัมผัสนะครับผมเป็นแอร์แบบ Dual Zone ในปี 2016 ยังเป็น
ใช่
Dual Zone อยู่
ดูโอโซนอยู่
แต่พอมันเป็น Minor Change ด้วยมันกลายเป็น Single Zone
เพื่อ
เพื่ออะไรวะ
หรือมันคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช้งานจริงๆไม่รู้ว่าจะต้องไปถามฮอนด้า
ไม่รู้ แต่ยังไง dual zone ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ dual zone ก็ดีกว่าอยู่แล้วปรับแยกอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับผมก็เป็น option ของตัว
<laughs> ใช่ ใช่ งงเลย
EL นะ
ได้
คันนี้สีน้ำเงินนะครับผมย้ำอีกที
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
คันนี้สีน้ำเงินนะครับผมไม่ใช่สีดำนะ
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
โอเคเรามาดูคันถัดไปนะครับ
มา
คันถัดไป
มีคันไหนน่าสนใจคุณก๊อฟนำเสนอหน่อย
กระโดดข้ามไปสีขาวเลย
อ่ะคันนี้ก็สภาพปิ๊งปิ๊งเหมือนกันคุณก๊อฟ
อันนี้เป็น 1.8 EL Minor Change นะฮะเนี่ยไอ้คัน
นะ
Minor Change เนี่ยเป็นแอร์แบบ Single Zone
<laughs> นะ
โคตรงงเลยนะคันนี้ปี 2019 นะครับผมเป็น
ครับ
Minor Change แล้ววิ่งแค่ 25,000 กิโล
โอ้โห
นะครับผมในส่วนของราคาขายเนี่ยหน้าป้ายอยู่ที่ 810,000 บาท
อ่ะ
นะครับแต่
แต่
ณวันนี้นะคลิปนี้ท่านใดที่ดูคลิปนี้นะฮะเราขายที่ราคา 790,000 บาท
อืม
นะครับผมก็ไปถึง
โอ้
800,000 790,000 ปี 19 วิ่ง 20,000 นะฮะรถสีขาวเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
โหรถปี19 700,000 โอ้โห วิ่ง 20,000 นะ
1.8 EL นะครับผมคันนี้เนี่ยแต่งไม่เยอะเท่าสีน้ำเงินเมื่อกี้
อันนี้ถ้าผมจะบอกว่าคือแต่งแบบว่า ชิลๆนิดๆหน่อยๆ
ก็คือเป็นสไตล์ความชอบของ
เจ้าของเดิม
เจ้าของเก่านะเจ้าของเดิมนะฮะก็คือใส่ล้อแม็กมานะผมเป็นล้อแม็กเขาเรียกอะไรอะ
เปลี่ยนสักล้อแม็ก คอสมิกไหม
คอสมิก
คอสมิกยี่ห้อคอสมิกมา
เป็นล้อแม็กล้อแต่งคือเป็นยี่ห้อแบรนด์ไทยนั่นแหละนะครับผม
ขอบ 18 ใช่ก็ใช้งานได้ประมาณนึงใช้งานได้ประมาณนึงอยู่แล้ว
ใช่ครับผมขนาด
นะเดี๋ยวนี้ 18ไหม
ดูตรงไหนวะขนาด
18 18หรือเปล่าหรือเปล่า
ไหน ขนาด18นิ้วนะครับผมขนาด18นิ้วเนาะ
ผมว่าละ 18 นะครับ
ส่วนปียาง อยู่ไหนวะ ไม่มีนะฮะ
น่าจะเอาถ้าให้ผมเดาปียางน่าจะเป็นปี 2019
น่าจะเป็นปี 19 นะครับผม
เพราะ น่าจะวิ่งอยู่ 20,000 โลออกรถมาวันแรกอาจจะไปเปลี่ยนล้อเลยก็ได้
ใช่
ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นแบบนี้
นะครับผมก็ยางสภาพดีๆใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
โช้คก็เป็นโช้คแต่งนะสามารถปรับ strut ขึ้นลงได้สูงต่ำได้นิดหน่อยนะครับความหนืดอะไรได้เหมือนกันนะ
ใช่เหมือนกัน ครับผม
บอดี้คันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะคุณก๊อฟ
ใช่มันเป็น minor change คือมันจะได้ Honda Lane Watch เพิ่มเข้ามานะฮะ
ได้
มันจะมีในส่วนของกล้องมองข้างรถโดยที่ไม่ต้องไปซื้อตัว Turbo RS เหมือนรุ่น
ครับผม
ก่อน minor change นะครับผมแล้วก็ภายในเดี๋ยวให้ตากล้องพามาดูภายในนะครับเปิดประตูเองนะฮะไม่เปิดให้นะครับ
ครับ
ภายในอย่างที่บอกไปคือมันจะเป็น แอร์แบบ Single Zone นะฮะปรับได้ตอนเดียวนะครับผมส่วนของเครื่องเล่นก็เปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆจากปุ่มที่เป็นปุ่มเรืองแสงสัมผัสกลายเป็นปุ่มจริงๆ
นะ เดี๋ยวมัน อ่าฮะ งงอ่ะอันเนี้ย
แล้วก็ตัวที่พวงมาลัยปรับเพิ่มเสียงลดเสียงไอ้รุ่นปี 16 มันใช้นิ้วรูดขึ้นเพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงได้
นี่นะครับ อันนี้ เป็นกฎ
อันนี้ต้องใช้กดรูดไม่ได้แล้ว
งงอะคืออะไรวะไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ
แต่มันก็ได้ Honda Lane Watch เพิ่มเข้ามาไง
โอ้โห
เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราเลี้ยวเข้าซอย
Honda ครับ
นะส่วนอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะฮะไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผม
โอ้โห ตายตาย ใช่ไม่ได้ต่างกันรูปร่างหน้าตาลักษณะเหมือนกันแทบทุกอย่าง
ใช่ มาดูด้านท้าย
แค่ detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆนะครับผม
เล็กๆน้อย
ด้านท้ายก็จะมีกล้องมองหลัง parking sensor นะครับผมแล้วก็ที่กันชนด้านล่างก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผม
ๆได้ ใช่ ตัว EL มันมีอยู่แล้วไอ้คันแต่งนั่นก็มีนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นตัว EL กล้องหลังมีนะครับ
ใช่ นะสภาพสวยสีเดิมนะฮะสีเดิมโรงงาน
สภาพสวยสภาพสวยและยางยังเต็มๆแน่นๆอยู่ นะ แต่พื้นไม่ถึง 20,000 โล
ใครที่
ยางยังสบายๆใช้เป็นปี
รัก Civic ชอบ Civic นะครับผมแล้วก็ อยากจะได้รถสักคันหนึ่งนะฮะสภาพสวยๆนะครับผมมา54นิวัฒน์บอกเลยว่าได้
โอ้โห
Civic กลับบ้านแน่นอน
อันนี้8นะจริงๆนี่เป็น10จอดไม่ไหวที่จอดไม่พอ
อ่ะ อันนี้คือตัว minor change ซึ่ง minor change เราก็มีอยู่แค่1คันนะครับ สำหรับ minor change นะใครที่อยากได้ปีใหม่ๆไม่น้อยๆสีขาวนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์มากนะฮะก็
Minor change 1
790,000 บาทเป็นราคาพิเศษนะครับผมเป็นปี2019 เลขไมล์ 25,000 นะครับผมอ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้าง
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างอันนี้ปีอะไรนะ
อันนี้ปีอะไร
อันนี้ปีอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึง
ปี 2016 ครับผม
ปี16นะครับคันนี้ detail โดยรวมนะครับอันนี้เป็นรถสภาพบ้านๆเดิมๆเนาะก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยพร้อมใช้งานเหมือนกันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากชอบรถแต่ง
ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่โอเคถามว่าขายดีไหมก็ขายดีดูแลรักษา
หรืออยากเอาไปแต่งเอง
ใช่เอ้ยสไตล์ฉัน my style อะไรอย่างเงี้ย
เป็นสีเบรด
คันนี้ตัว
ผ้าเบรด
EL เหมือนกันเนาะราคาอยู่ที่ 680,000 เราไม่ขายเราขายที่ 660,000 บาทบอกแล้วคลิปนี้ลดไปเลยทุกคัน 20,000 บาทจากหน้าป้ายอ่ะฝั่งนี้มีอะไรบ้างอันนี้ตัว E
ฝั่งนี้ก็จะมีตัว E ตัว EL นะฮะ
เอาตัว E ให้ดูบ้างไหมเพราะเมื่อกี้เราดูแต่
เอาตัว E ดีกว่า
EL ทั้งนั้นเลยนะคุณก๊อฟ
อ่ะ ครับผมฝั่งนี้มันจะเป็น
ตัว E
EL นะฮะเรามาดูตัว E กันบ้างดีกว่านะครับผม
โหโคตรเงาเลย
คันนี้นะฮะ Civic FC 1.8 E ปี 2016
เอ้ยเดี๋ยวมันตีลังกาดูก๊อฟ
นะ
นะผมเอาออกมาให้มาผมเอามาให้
เลขไมล์ 160,000 ครับผมคันนี้
มา ปี16วิ่งแสนกลางๆก็ประมาณนี้เอาพูดจริงประมาณนี้
นะ ก็ประมาณนี้แหละใช้งานทั่วไปนะครับผม
ใช่
เลขไมล์ 160,000 กิโลนะผมราคาอยู่ที่ 600,000 บาทนะฮะเราลดให้
ไม่ขาย
20,000 บาทนะครับผมเหลือ 580,000 บาท
80,000 บาท
นะครับคันนี้เป็น
ใช่
Civic สีดำรุ่นเริ่มต้นนะฮะรุ่น E
โอ้โห กริบนะ ตากล้องแพนดูสีเอาไป
นะครับผมสีเงาฉ่ำมาก
ขับได้เลยขับได้เลยคันนี้
สีเงาฉ่ำสีดำนะฮะเอาไปแต่งเพิ่มนะใส่สเกิร์ตนะใส่สปอยเลอร์เปลี่ยนแม็กนะ
อ่า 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 นั่นไงนั่นไง
หล่อเลย
ไอเดียบันเจิด
นะฮะ เปลี่ยนกระจังนะครับผมเปลี่ยนไฟหน้าให้เป็น
นะ
RS นะฮะ
อ่ะถัดมาคุณก๊อฟไอตัวเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องตัว
จะดุ
EL ไป ตัว E บางคนอาจจะยังไม่รู้ตัว E ออปชันเป็นยังไงบ้างคุณก๊อฟภายใน
ออปชั่นก็จะเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นหน้าจอแต่ว่าหน้าจอมันจะเล็กนะครับผมมี
อ่ะ
multifunction ให้เหมือนกับตัว EL เพียงแต่ว่า
ดูไหม อ่ะไปตากล้องลองผ่านให้ดูจะได้เห็นหน้าตา
มันไม่มีในส่วนของ Cruise Control นะฮะที่เป็นในส่วนของระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมคือออปชันอย่างอื่นนะใกล้เคียงกันหมดแอร์เป็นแบบ
อ่า ฮะ แล้ว
Single Zone เหมือนเป็นของ Civic FB เอายกใส่เข้ามาในรุ่น E นะฮะแต่ว่าในรุ่น
อ่าฮะ
EL เนี่ยคือเขาออกแบบใหม่
อ่า
เพื่อที่ว่ามันจะได้ sync กับหน้าจอใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแยกกับหน้าจอนะครับมันก็คือเอาของ
ซิงหน้าจอ
FB ที่เป็นตัวรหัสรุ่น E เอามาใส่ นะครับผมก็จะเป็นแบบเดียวกันนะฮะมี multifunction รับสายโทรศัพท์คือมีบลูทูธนะฮะแต่ไม่มี
ใช่
Cruise Control ให้เท่านั้นเอง
แล้วก็เบาะมันจะเป็นเบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนัง
เป็นเบาะผ้าจะมีให้เลือก 2เฉดนะฮะสำหรับรุ่น
นะ
E เนี่ยจะเป็นเฉดสีครีมแบบนี้
กับสีเทา
ซึ่งผมชอบแบบนี้เพราะว่าตัวเบาะมันจะดูมีลาย Kevlar ขั้นกลางคาดกลางไว้
แอบซิ่งเล็กๆ
ซิ่งเล็กๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นสีดำมันจะดูดำไปหมดเลยมันดูไม่ออก
มาดูทึบมาดูทึบ
นะแล้วก็ตัวเบาะไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนรุ่น EL นะฮะเป็นเบาะปรับมือ6ทิศทางนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีมาให้เหมือนกันปุ่มสตาร์ทเหมือนกันนะครับ
ครับผม ชอบออโต้โฮ
ก็เป็นออปชั่นพื้นฐานต่างกันกับตัว EL แค่ไม่กี่อย่างไม่กี่จุดนะครับผมไฟตัดหมอกไม่มี
เล็กๆน้อย
cruise control ไม่มีแอร์
ๆลายล้อแม็ก
เป็น single zone นะฮะแล้วก็ลายล้อแม็กที่แม็กมันขนาด
เล็กลงหน่อยหนึ่ง
16นิ้ว นะครับผม
เล็กลงหน่อยหนึ่ง
ก็ตามนี้นะครับ
นะ จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบกันนะครับว่าจะตัดสินใจจะเอาตัว EL ดีหรือเปล่าหรือว่างบฉันไม่พอฉันพอแค่ตัว E แล้วมันมีออปชันอะไรบ้างที่ เรารับได้ไหมนะครับ
คือช่วงราคามันต่างกันอยู่ 70,000
ริบกันอยู่ประมาณ 70,000
เพราะว่า EL มันอยู่ที่ 600,000 กลางใช่ไหม
อ่าฮะ
650,000 660,000 แต่ตัว
ครับ
E เนี่ยมันอยู่ที่ 500,000 ปลายอยู่ที่
ครับ
580,000 หรือว่า 600,000 ถ้วน
อ่ะที่ต่างเดี๋ยวผม คำนวณให้อย่างนี้ ริบกันอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นเนาะ ก็ถ้าเปรียบเทียบเราผ่อนรถก็จะอยู่ประมาณสักพันนิดหน่อย
พันนิดหน่อย
ต่างกันต่างเวลาเราผ่อนนะกับตัว EL กับตัว E นะต่างกันพันนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ครับผมก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเนาะว่า
นะ เราไหวอยู่ที่ตรงไหน
ไหวตรงไหนครับผมเพราะว่าสมรรถนะต่างๆคือเหมือนกันนะฮะเหมือนกัน
ได้ pattern เดียวกัน
ใช่
pattern เดียวกัน
มันแค่มีออปชั่นเสริมความสบายเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะก็เหมือนกับเราซื้อความสบายเพิ่มในราคา
ใช่
70,000 บาท
<laughs> ถูกต้อง
นะก็ลองคิดดู
นะ
นะครับผมอ่ะดูคันถัดไปนะครับ
นี่
คันนี้เป็นรุ่น EL นะครับผมทำไมพวกเราถึงรู้ว่ามันเป็นรุ่น
EL แล้ว
EL ดูจากลายล้อแม็กก็ได้นะฮะเทียบ2คันนี้สีดำคู่นะครับผมคือในรุ่น
ใช่ หนึ่ง
E เนี่ยมันจะเป็นของ Civic FB มาใส่นะฮะแม็กจะเป็นสีอลลอยในรุ่นปี 2016 นะ
สีอลอยสีเทา
แต่ถ้าเป็น Minor Change มันจะเป็นแม็กสี two-tone แล้ว
สี two-tone
นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว EL ในปี 2016 เนี่ยมันจะเป็นสี two-tone นะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยเดินมาข้างหน้าสปอตไลท์
ไฟตัดหมอก
<laughs> ไฟตัดหมอก
ไฟส่องกบ
สังเกตก่อนเลยมีสปอตไลท์ไหมถ้ามีสปอตไลท์เฮ้ยโอเคตัว EL ถ้าไม่มีตัว
ใช่
E
แล้วก็ มี trick เล็กๆน้อยๆนะฮะในรุ่น E เนี่ยด้านข้างเนี่ยด้านข้างของเขา จะเป็น ไฟ เลี้ยว
แต่ถ้า
แต่ถ้าเป็นรุ่น EL จะเป็นไฟหรี่
EL ไฟหรี่
มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวที่ด้านข้างเป็นไฟเลี้ยว
เอายังไงก็ได้ให้ E กับ EL แม่งไม่เหมือนกันอ่ะ Honda มันคิดแบบนี้
นะมันก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผม
นะ นิดๆหน่อยๆก็เอา นิดๆหน่อยๆก็เอา
ไอ้เนี่ยรุ่น EL นะครับผมภายในก็จะเป็นโทนสีเบรสนะฮะเป็นเบาะสีเบรส
อ่ะให้ตากล้องดูนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราดูตัวผ้าเนอะถ้าเป็นหนังสีเบจจะเป็นแบบไหน
มีคาดกลางสีดำ นี่เป็นผ้าเป็นหนังเป็นหนัง
เป็นหนังสิ EL
เป็นหนังนะครับผมเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบรสซึ่งมันดูสปอร์ตนะมันดูสปอร์ตแบบหรูๆใช่
ทรงมานะรูปทรง รูปทรงมันดูสปอร์ตก๊อฟ
คือมันเป็นสีอ่อนแล้วก็คาดด้วยลายคาร์บอน Kevlar ที่เป็นหนังเนี่ยตรงกลางนะครับผม
Kevlar เฟี้ยวเฟี้ยว
มันดูสวยนะมันดูสวยนะผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทาง
เฟี้ยว เฟี้ยว
นะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Cruise Control นะฮะต่างกับรุ่น E นะครับ
อ่า อ่า
มี Cruise Control ล็อกความเร็วแล้วก็ปุ่มรับสายโทรศัพท์มันจะละเอียดกว่าอะไรพวกนี้ Multi Function เนี่ยมันสามารถที่จะรูดเพิ่มเสียงได้ในรุ่นนี้
อ่าฮะ ถามจริงเคยรับสายในโทรศัพท์ไหมไอในรถไหม
นะฮะ เคยเมียรู้หมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอเคยใช้ชิบหาย
เพราะมันออกลำโพงไง
ใช่
มันออกลำโพงนะครับผมเวลาคุยอะไรรู้หมดเลยนะครับ
ถึงถามไง นะฮะ
ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนเครื่องเล่นเนี่ยที่บอกมันหน้าจอมันต่างกันคือมันต่างกันเยอะนะไอ้นี่หน้าจอมันใหญ่
อีก ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
กว่ากันเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบปรับอากาศเนี่ยมันก็จะละเอียดกว่านะฮะมันก็จะแสดงผลอยู่ในหน้าจอใหญ่ไปเลย
อืม หน้าจอได้เลย
ใช่นั่นมันจะแยกออกมานะครับ
อืมชอบตรงกลางคอนโซลกลางเท้าแขนได้
เท้าแขนได้แล้วก็ด้านในก็จะมีพวก
เออเลื่อนได้ด้วยใช่
เก๊ะใส่ของนะฮะแล้วก็ปลั๊กเสียบ USB อะไรพวกนี้
วางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้ด้วย
ต้องนะครับผมมันก็ยืดหยุ่นในการใช้งานดีนะ
อืม
ถึงเป็นรถเก๋งนะ
อืม
มันก็ยืดหยุ่นดี
แม่งแบบเหมือนเป็นซีดานแบบบ้านๆที่อเนกประสงค์ซึ่ง Civic มันก็ทำแบบนี้มาเกือบทุกรุ่นอยู่แล้ว
ใช่ คือชื่อชั้นของเขาเนี่ยมันก็ตั้งแต่เจนแรกที่ออกมาแล้วก็ได้รับ
เออ ใช่ใช่
ความนิยมจนมาเจนที่2เจน3เจน4เจน 5มันได้รับความนิยมทุกรุ่นเลยถึงจะมีเสียงบ่นด่าในบางรุ่นคือมันจะเป็นรุ่นเว้นรุ่นไง
ใช่ ใช่ ผม อ่าฮะ ใช่ใช่
ตั้งแต่ตัว ที่ออกมาคือ Dimension นะฮะ
อืม
ย้อนความนิยมมันก็จะตกลงพอมาเป็น
ช่วงนั้นมันเหมือนเป็นจุดบอดของเขา
F พอมาเป็น FD อุ้ยความนิยมกลับขึ้นมาแล้วพอเป็น
อ่า
FB เอาอีกแล้ว
มันพัฒนาแบบว่าเฮ้ยไปใส่ K20A แข่งสนามที่ญี่ปุ่นมันเฮ้ยมันรถมัน performance มันดี
ใช่ มันจะเป็นแบบรุ่นเว้นรุ่นประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเอามาแต่งก็สวยหมด
นะ ใช่ อืม
สวยหมดทุกรุ่น
เมื่อกี้ลืมบอกเลยคันนี้เท่าไหร่
650,000 บาทปี2016
ไม่ขาย
ไม่ก็ 670,000 ไงหน้าป้ายไง
อ๋อ เนี่ยคุณต้องบอกราคาแรกก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ลดราคาคุณก๊อฟเออ
หน้าป้าย
มา
670,000 บาทนะครับผม
นี่นะครับ ไม่ขายครับขายที่ 650,000 บาท นะครับผม
ปี2016วิ่งมา 148,000 กิโลนะครับผม
อืม นะมาต่อมาสุดท้าย
เรามาดูสีขาวคันนี้รุ่น EL นะครับไม่แต่งอะไรนะเดิมๆนะฮะก็เป็นออปชั่นเดียวกับไอ้สีดำเมื่อกี้แหละแต่ว่าภายในเป็นสีดำ
ภายในเป็นสีดำเดี๋ยวจะให้ดูมาตากล้องมา
เดี๋ยวไปให้ดูภายในไอ้ที่ผมบอกว่าพอเป็นสีดำแล้วมันดูกลมกลืนเกินไป
มันดูกลมกลืนมันจะมีข้อดีกับข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นภายในดำมันจะทำให้รถเนี่ยดูแคบดูเล็กนะครับดูไม่ได้กว้างดูแล้วอึดอัดสักนิดนึง
แต่เวลาเพื่อนเราขึ้นรถมัน
แต
ดูเท่ไง่
การดูแลรักษาเขามันก็จะง่ายกว่าสีครีมสีเบจ
ใช่
นะครับแค่ตรงนี้
เพราะว่าอะไรอ่ะ
นะ
ทำไมอ่ะ
สีโอ้โหบางทีทาครีมอ่ะผู้หญิงอ่ะเราไปรับสาวหรือแฟนเราขึ้นรถเดี๋ยวพูดไปรับสาวเดี๋ยวซวยอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเท้าแขนหรืออะไรพวกนี้นะครับโดนมันเดี๋ยวมันสักพักมันจะเกาะเป็นคราบเป็นเหลืองๆอ่ะแล้วมันเอาไม่ออก
สีดำก็เป็น
ดำก็เป็นแต่ดำมันโอกาสเป็นน้อย
มันเป็นยากกว่า
มันเป็นยากกว่า
สีครีมมันเป็นง่ายกว่านะฮะ
นะ นี่เราเดินเดินดูกันนี่ของเราไม่มีเกือบครบทุกสีแล้วนะก๊อฟ
ใช่สีน้ำเงินสีเฮ้ยขาดสีเทาดำ
เพิ่งขายไปดิ
เฮ้ยเทาดำอยู่นู่นคันแรกนู่นดีกว่า
เทาดำก็มีเทาดำก็มี ที่เรานี่มีเกือบครบทุกสีแล้วนะครับถ้ามาหาตัว Civic FC ที่เราเนี่ยบอกเลยนะ
ขาดสีแดง สีแดง
โอ้โหแดงหายากอ่ะก๊อฟแดงหายากแดงกับน้ำเงินน่ะ
ไม่มี นะหายาก ใช่
แต่สวยนะ
สวยสวย
สวยหายาก
อ่ะก็ทั้งหมดนี้นะผมก็คือ Honda Civic FC นะผมก็แล้วแต่ชอบนะจะชอบแบบเดิมๆบ้านๆหรือว่าจะชอบแบบแต่งซิ่งจากคันด้านซ้ายของตากล้องนะฮะ
ซิ่งมากซิ่งน้อยมีให้ท่านเลือกครบเกือบทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์
ใช่ คันนี้จะคุ้มหน่อยสำหรับสายซิ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเน้นแบบช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานที่เขาเซ็ตมานะครับผมก็มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าฮะ ใช่ มีให้เลือกเยอะครับมาอย่างที่คลิปเก่าที่เราทำไป
นะครับผม ถูกต้อง
Fortuner บอกเลยว่าถ้าท่านมองหารถ Civic อยู่นะครับมาที่เรามีท่านเลือกแทบทุกรุ่นเกือบทุกสี
ถูกต้องครับ
บอกเลยและ
และทุกคันนะ ฟรีดาว
ใช่มีเครดิตฟรีดาวทำให้ได้ทุกคันนะครับแล้วก็ที่สำคัญจากหน้าป้ายนะตอนนี้เลยครับลดไปเลย
ครับ
20,000 บาททุกคันนะครับเป็นโปรโมชั่นโกดโควิด
โกดโควิดนะฮะ
<laughs> นะ
ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาตัวกันด้วยนะครับผมไปไหนมาไหนออกนอกบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมหรือว่าไปหาญาติคือเราคิดว่าญาติก็คือคนใกล้ชิด
ใช่ ครับ ใช่ใช่ต้อง safety
แต่ว่าเราก็ควรจะใส่นะเราควรจะใส่นะผม คือเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะฮะพกเจลแอลกอฮอล์ไว้นะครับล้างมือบ่อยๆจะได้ฆ่าเชื้อโรค
ล้างมือบ่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่ งมาดูรถที่เรารับรองนะครับสบายใจได้ปลอดภัยครับเพราะว่าเรามีการพ่นฆ่าเชื้อเนอะ
ใช่ครับผมแล้วก็
วันเว้นวันเลยอะ
พนักงานทุกคนนะฮะณตอนนี้ตรวจโควิดหมดแล้ว2รอบนะครับผมรอบแรกก่อนสงกรานต์ตรวจไปไม่มีใครติดเชื้อนะฮะรอบ2หลังสงกรานต์ตรวจไปอีกรอบนึงนะฮะก็ไม่มีใครติดเชื้อนะผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทางเรานะ
ตรวจมาหมดแล้ว ไม่มีใคร ใช่ ใช่ สบายใจได้เพราะฉะนั้นมาดูที่เรานะครับไม่ต้องห่วงนะ
ครับผม แล้วก็ในคลิปนี้ที่เราไม่ได้ใส่หน้ากากกันคือหายใจไม่ทันนะฮะ
ถ้าหายใจอาจจะผมเป็นโรคอืดแทน
ผมอาจจะเป็นลมอยู่แถวแถวนี้แหละนะครับผมโอเคสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมก็โทรมาสอบถามได้ที่
โอเค ครับผม
0901011019 นะครับผมหรือติดต่อทางพี่ต้อมโดยตรงก็ได้นะครับผม
ได้ครับที่088ครับผม0158991 นะครับยินดียินดี
ครับผมก็ติดต่อได้ เกือบ24 ชั่วโมงอ่ะถ้าไม่ได้ติดเข้าห้องน้ำหรือว่าหลับนะ
ถ้า รับสายแน่นอนนะครับ
ครับผมก็รับสายตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะผมจะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่สำหรับท่านใดที่ยังไม่กดนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาที่เรามีให้ท่านครบทุกแบบแน่นอนครับผม